โอ้ข้าวผัดสวัสดีครับเราจะมาทำคลิปกันนะครับ ทำคลิป YouTube และ TikTok นะครับ เรามีเราก็มีข้าวผัดนะครับ นี่ครับข้าวผัดน่ากินนะครับนี่เห็นไหม นี่ข้าวผัดมีกุ้งมีผัก มีไข่นะครับ อันนี้ก็จะเริ่มทำคลิปแล้วนะครับเริ่มทำคลิปเดี๋ยวเราเริ่มทำคลิปกันเลยครับไป โอเคไป Let's go จากนั้นนะครับก็หยิบจานมากินก่อนนะครับ จานมาก่อนนะครับแล้วก็แล้วก็ เอาช้อนนะครับแล้วก็จะเริ่มทำคลิปกันแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ นะครับก็จะเริ่มทำคลิปแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับช้อนนะนี่ครับน่ากินมากครับเนี่ย อันนี้ตักชอบกินกุ้งครับผมชอบกินกุ้งเยอะๆ แล้วก็ตักผักด้วย ตักไปเลยนะครับ นะครับตักเข้าไปครับตักเข้าไป ตักเข้าไปเนี่ย ตักเข้าไปนะครับผมชอบตักผมชอบ ผมชอบกินเยอะๆมาก เราชอบกินข้าวเยอะๆโอเค เดี๋ยวเราจะยังไงตักเยอะๆเดี๋ยวเรา ไปกินกันเลย ปะ นี่ครับข้าวผัด enjoy ได้เลยนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ enjoy อืม อร่อย อืม ผักดู อืมอร่อยครับ